คุณผู้ชมคะมาต่อธรรมะมีสตินำเสนอกันต่อนะคะ อย่าโง่จงยุติ อย่าผิด จงดังทุรัง อยากฟังจงเป็นใจ อยากสบายจงปล่อยวางขอบพระคุณธรรมะดีและมีสติ จบข่าวแล้วนะคะถ้าชมเส้นทางบันเทิงได้ต่อด้วยละครจากศัตรูสู่หัวใจค่ะ พุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้นะคะ อนุฐานะมราครา บ้านเรือนที่มีมารดูแลรักษาย่อมเกิดบุญทินภาพปิดท้ายของเราวันนี้นะคะ พาชมงานเนนคิสพาวเวอร์ร้านน้ำใน 2 นาที งานฉลองครบรอบ 90 ปีมิกกี้เมาส์เริ่มตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเข้าชมฟรีขอปิดท้ายเป็นภาพนี้ สวัสดีค่ะ